แล้วก็เปรียบมวยวันที่ 23 กรกฎาคมในนาไหทองนะนาไหทองชก 26 สิงหาคม
ครับ
เสียหนึ่งวันสังหารค่ะทีมงานผู้จัดอย่าลืมนะคะ 23 กรกฎาคมไปเปรียบกันนาไหทอง
เอาละครับมาดูมวยสร้างของกำนันแดงครับ
วันนี้มวยชนกันหลายที่แต่ว่าเจ๊แว่นบางหินมาที่นี่นะคะ น้องแต้ขี้เหล็กนะคะขอบคุณเซียนมวยเดินสายด้วย
เอาละครับบ้านประอาวครับแดงน้ำเงินนี่สว่างหนองเสือนะครับ
กับพ่อห่างกันเนี่ย สอดเส้กันอยู่
โอ้โหนี่ เห็นกวาดลานครับแม่
1,000 ไปกับค่าน้ำมันรถ
อภิวัฒน์ รู้สึกจะต่อยครั้งที่สองนะครับวันนี้ หน่วยก้านดีครับ
เสียบีทูเอ็มก็ 20 สิงหานะฝั่งเทศบาลบุ่งแมลง ชกซบตั้งแต่กลางเว้น โอ้4 โมงเช้า
ครับ4 โมงเช้านะครับนักมวยไปให้ทันนะครับ <laughs> แล้วก็29ก็เหมือนกันกับท่าไห เที่ยงเป็นต้นไปนะครับพบกันกับคุณอู๊ดเอกบางไทร เป็นบ้านใหม่ดีพร้อมนะครับชมฟรีครับ
อบต.ออสการ์กล้องริมโมนมาเท่าไหร่ครับ 3,000
อภิวัฒน์ BNA ว่ายังไงเดินไป หน่วยก้านดีแต่ว่าจะมีอนาคตหรือเปล่าครับ BNA เอาที่โอ้โห โดนเสียบเอามีศอก เสียบโอ้โหเตะขวาอีกทีหนึ่ง ฉลามขาว โอ้ โดนเต็มเต็มโดนเยอะครับยกนี้อภิวัฒน์ คู่ต่อไปก็ เป็นคู่ที่8นะครับเตรียมพร้อมนะครับ หน้าที่ของเก้าคิง ศักดิ์เจดวงอะไรซึ่งครับไปกลับ8,000กับศิลปะไทยสอศักดิ์นิกรนะครับ เตรียมพร้อมไว้ครับ คู่9ก็ติ๊กชิโร่ก้องริโมนจากนั้นคู่พิเศษครับข้าวโอต่อพิทักษ์นาเรืองกับสิงห์นครลูกพ่อเสือครับ เอารางวัลพิเศษก็เก็บมานะครับ1,000 บาทรางวัลล่อใจครับ อภิวัต DNA อภิวัต ดูอภิวัตโดนโอ้
ยกสองยกสอง
ย ไม่ไหวแล้วจบเลยครับ จบยกสองครับแม่ ฉลามขาวสิทธิเพชรมาใหม่ จารย์ทวีวุฒิชูมือโอ้ดีใจมากเลยนี่เสียต้นเสียต้น สรศักดิ์
ยกที่หนึ่งนะคะลุ้นเชียร์ 14,000กับ3ยกกับพี่น้องค่ะ14,000กับ3ยกชกยังไงชกยังไงให้สนุกมวย3ยกนี่ ชกยังไงได้ลุ้นได้เชียร์ ไม่ต้องดูเชิงไม่ต้องร้องเชิง ใส่อาวุธเลยใส่เลย
ขอถาดเปลี่ยนสีน้ำเงินให้ด้วยนะครับ
เอา ยกหนึ่งยกหนึ่ง จับตาจับตา14,000ครับก้องธรณีนี่แดงอ่อนนิวน้ำเงิน18เป็น หน่วยชิว19ก็เป็นคู่เอกเลยนะคะ ชินจังน้องบีม ยกหนึ่งค่ะพี่น้อง ดูไม้สีฟ้าด้วยครับดูไม้สีฟ้าด้วย หายใจท่านบ่นี่หายใจท่านบ่นี่ผู้เชี่ยนี่เชี่ยท่านบ่นี่ โอ้โหมีศอกมีเข่ามีหมัดโอ้ยโอ้ย ออกไปแล้วโอ้ รอก่อนละครั้งมาก่อน การบ้านเพียบ หมอลำครับหมอลำครับ ดูไม้สีฟ้าด้วยครับทานหมดครับทานหมดครับ คุณเหี่ยววิหกครับ ขออนุญาตไล่เรียงคู่มวยนะครับบนเวทีนี่ เป็นก้องธรณีกับออนิวคู่5คู่6หนุ่มหัวเรือธนาคู่7 DNA ฉลามขาว คู่8คู่8เป็นข้าวโอ๊ตนะคะ ข้าวโอ๊ตเป็นคู่8กับสิงห์นคร คู่9ติ๊กชีโร่ก้องมูลมูลคู่10 9คิงศิลปะไทย11โรเบิร์ตเพชรหัวตะพาน12เพชรวันใหม่ อีคิวสั่ง เอาดูบนเวทีก่อนเดี๋ยวมาต่อคู่13ยกที่2ครับยกที่2เอา ดู เป็นไงเป็นไง อ้อลูกน้องเลาะอีหลีชาแนลนี่คือ จัดหักแท้ ยินดีด้วยยินดี
โอ้โห
เดี๋ยว
เทคนิคน็อกเอาไปในยกที่2นะครับ